ไปรอเรียนคิวกัน มันสิอันนั้นแน่ แม่น มันจะเบิ่งเป็นตางามนี่หั้นนะ
มาพี่ มาพี่เดี๋ยวสองอันจะ
ไปเอาข้างหน้าเด้อแม่เด้อ ไปเอาข้างหน้าเด้อ
มาพี่ละสองอัน อันนี้สองอัน อันนี้สองอัน
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ส.สนวนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็สิเริ่มแจกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาต่อกันเลยเนาะ ว่าทางทีมงานเฮาสิแจกหยังก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยฮะ จั่งใดก็ไปลุ้นไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มบริจาคแล้วเนาะ โดย
ไปทางหน้าพุ่น
โดย ได้ มาต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แจก แจก ตอนนี้ก็เริ่มบริจาคเนาะ
พระเดชพระคุณพระท่าน
จัดแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวประกาศเข้ามาเอา
โอ้ย ขายโลดบ่ได้บ่
คน
ตอนนี้ก็เริ่มคนมา
ต่อไปก็จะได้ตักบัตรแจกบัตรตามกัน
ลงไลน์อยู่บ่
น้ำมันแตงโม
โอ้ย แจกโลดบ่ได้บ่
ต
ก็อันหนึ่งนี่ ก็อันหนึ่งนี่
บรรยากาศร้อนแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ว้าร้อนเอา เพื่อได้จักสิเป็นแนวใดเนาะแต่เฮาก็เกือบล้มพู้นล่ะ เกือบเป็นลม โอ้เริ่มมาพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ใจเย็นๆเด้อรอคิวกันนะ <laughs> คนหลายหลายพ่อพี่น้องเอ้ย
หลายอีหลีได้
แม่นจะได้ก็รอคิวกันเด้อใจเย็นๆได้ผู้คนอยู่ดอก <laughs> โอ้โหว่าทีมงานเฮาสิไหวอยู่บ่เนาะ
ทีมงานนี่บ่ไหว
<laughs> บ่ไหวบ่โอ้ยเนาะบ่ไหวก็ต้องไหวแล้วมื้อนี้
ได้ขายดีเนาะ
โดย
ได้ขายดี ต่อแถวต่อแถว เว้านี่แม่ไผมาต่อแถวบ่ได้กิน
แม่น
คนนั้นขนาดต่อแถวยังตีกันเลย
ต่อแถวกันเด้อ
งานนี่บอกว่าเป็นลมแน่
จังไดเนาะบาดนี้ ว้าให้พี่น้องเอ้ย ท่านได้ประกาศ <laughs> เพิ่นมารอคิว <laughs> โดย รอคิวได้บ่พี่น้องเอ้ย โจก่อนเนาะ โอ้ โดย โดย อ่ะ ก็สิรอถึงเวลาบริจาคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แบบหลายผู้หลายคนก็รอคิวคือว่าแหละ แต่ยังบ่ได้เริ่มบริจาคพี่น้องเอ้ย โดย
ເອົາໃຫ້ແລ້ວກໍອອກໄປນີ້
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อ ขออนุญาตเด้อ
โอ้ย จีนก็ของลินนี่เนาะ มันก็เฮ็ดกัน
ຍັງໄໝ ອັນນີ້ແມ່ ອັນນີ້ໄໝ ຍັງ ພະເຈົ້າຂໍອັນນີ້ສາມກ່ອງ ພະເຈົ້າຂໍສາມກ່ອງ.
ໂອ້ ດຽວ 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 ອັນ
ພະເຈົ້າເດີລູກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອີນີ້ຖ້າບໍ່ຢາກ
ຂາຍໃຫ້ແຕ່ວ່າ
ໂດຍ ດຽວລໍຄິວເດີ ໄປລຽນຄິວເລີຍ. ໄປລໍລຽນຄິວກັນ ມັນຊິອັນນັ້ນແນ່ ແມ່ນ ມັນຊິເບິ່ງເປັນຕາງາມນີ້ຫັ້ນນະ.
ມາພີ່ ມາພີ່ເດ້ ສອງອັນຈະ
ໄປເອົາຂ້າງໜ້າເດີແມ່ເດີ ໄປເອົາຂ້າງໜ້າເດີ.
ມາພີ່ລະ ສອງອັນ ອັນນີ້ສອງອັນ ອັນນີ້ສອງອັນ.
ໃຫ້ໃສ່ລະເຂົ້າຂາໝູ ໃຫ້ເຂົ້າຂໍແດ່.
ໄມ້ ໄມ້
ເອີ ເພິ່ນລະບອກ ເພິ່ນລະບອກ ເອົາມາໃຫ້ແດ່ ຂາຍເລີຍ.
ອັນນີ້ເອົາມາໃຫ້ກ່ອນ ເອົາມາໃຫ້ກ່ອນ.
ມາ
ບໍ່ພ້າວເດີ ບໍ່ພ້າວເດີ ໃຫ້ທີມງານເຮົາບໍລິຈາກເດີ.
ເອົາໃຫ້ອັນນີ້
ໂອ້ຍ ແນວໃດເດ້ ບາດນີ້ສາວບຸນເອີຍ. ເຮັດໄດ້ສາວບຸນ?
ໄປເຮັດຜູ້ໃດອີກ
ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້.
ບໍ່ແລ້ວຕັ້ງນີ້ກະ <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ອງເອີຍ ມາແຈກຂອງທານ.
ใจเย็นๆเด้อ
นั่งไงเอามาลูก
จัดให้โลกจัดให้พระเจ้า
เอามาให้ไหนเฮ้ย เอามาให้เอ้ยในกล่องหนึ่ง
โว้ <laughs> ทางหลังพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> วู้ทีมงานเฮาบ่จักบริจาคบ่เป็นเลยพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs>
นั่งไงเอาได้ไหมลูก เฮ้ยเฮ้ยขอให้ลูกหน่อยเฮ้ยขอให้ลูกหน่อย เอาลูกเอาแม่แม่เขาข้าวหมู น้อยเมา
เอาให้ลูก
ใจเย็นเด้อ <laughs> ขายดีแท้เนาะกับข้าวนี่ บ่นั่นเด้อใจเย็นๆเด้อ อู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นแถวเลย โดย แม่นแม่น
ได้หรือบ่นาง ยังกล่องหนึ่งบ่ ฮะ ไปลูกมันไปหากิน
มันไก่เบิดแล้วพอแล้วนะลูกเอาไปซ้อมเพื่ออะไร จะเอาไปให้ใครลูก
ให้คนนี้นะ ขอบใจเพิ่นเนี่ยลูก
ขอบใจเด้อขนมน้ำเพิ่นก็ได้เด้อ นี่ อันนี้ขอน้ำเพิ่นนะลูก เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว เข้าหมดแล้วเข้าหมดแล้ว
ปิดเด้อปิดเด้อตอนบ่ายเด้ ไปพ่อกันเด้อวันนี้เด้อ
โอ้ทีมงานคือถือว่าแล้ว โอ้โหโอ้ยโอ้ยเนาะ โอ้เกือบบ่รอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทีมงานเฮาก็เอาบ่ไหวเนาะสิเปลี่ยนข้างหลังข้างหน้า แบบ ขายดีขนาด <laughs> โอ้เฮ้ยพี่น้องผู้ทีมงานเขาเว้า จันเพิ่นเนาะหันก็เริ่มบ่จะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัว
เฮ้ย
ว้ามาเบิ่งทีมงานเขาเว้าจันเพิ่นพ่อพี่น้องค่ะ
ลงยูทูบเลยเฮ้ย
โอ้
ทางโรงทาน น้ำบา แจกน้ำแจก มีอย่างก็กินนั่นเด้อ
ทางนี้เพิ่นก็แจกน้ำเนาะ
แต่ยังมันต้นนะ
ตัว
มีแต่คนมาขายมาแจก
โอ้มีคนมาแจกบ่
อ่า
เอาแม่เป็นคนบ้านนี้บ่
บ่สุขอยอยู่ขวดำ
เอาบ้านใดล่ะ โอ
เจ้าอยู่ไส
้ อยู่เซโนแม่
มาแจกคือกันบ่
แม่
อยู่ไส
ฮะ
แจกหยังแจกหยัง
นี่เด้นี่เฮาแจกเมื่อกี้นี่เด้เป็นข้าวเป็นน้ำแม่ เวลารอบบ่ายเวลาบัดนี้ <laughs> โดย
รอบบ่ายแจกอีกบ่ เอาหยังแจก
เป็นขนมข้าวต้มนี่แหละน้ำดื่มเนาะ โดยอ๋อ
เปียะอยากได้คำตัน
โดย ทางมีก็มีข้าวเปียกหรือว่าข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะ
มามาออกแม่แม่
พอยังหยุดก่อนบักลาหยุดก่อนบางที
บ่ต่อที่แถว
FC เพิ่นก็ว่าเฮาให้แท้จริงบ่ได้ให้เด้อเนาะเพราะว่าเฮาอยากให้เป็นระเบียบ แต่ว่า
แม่น
ทางลูกหลานก็อยากแย่มบ่ได้
ถ้าเฮาเว้าค่อยน้องเพิ่นก็บ่ได้ยินเนาะ
บ่ได้ยินขนาดเว้าแห้งกว่านี้ก็ยังบ่ใส่หัว
<laughs>
บ่ไหวแล้วว่าติสมุน
แม่นบ่ไหวแล้ว
เว้าจนบ่ออกเพิ่นน่ะเนาะ
แม่นบัดนี้ปล่อยให้เพิ่นแจกของหวานก่อน
บัดนี้คือ บัดนี้ทางบ่จันเนาะอันนี้เฮาไว้แจกตอนบ่ายๆ
แม่น ตอนบ่ายบัดนี้ตอนบ่ายเฮาเปิดอีกทีนึง
โอ้โดย
ขนมกับน้ำบาดนี้ดิโดก็ยังบ่ได้มาดิโดเนาะถ่าดิโดกัน
โอ
เพราะว่าฝากดิโดนำบาบุญเพิ่น
้
โอ้บ่าวบุญไปผู้อามาบ่
แม่นเอามาส่วนหนึงแต่ว่า
โดยโดย
มันเอามาบ่เบิด
โดยเพราะว่าเครื่องลายเนาะสบุญ
แม่นเมื่อนี่ข่อยว่าข่อยกินยาแก้เจ็บคอคัก
เอา
จะแก้เจ็บคอจะแก้ปวดหัวแล้ว <laughs> โดยเอาพักผ่อนเนาะ
โดยโดยให้สบุญไปพักผ่อนก่อนพุ่นแหละโดย
ไปบัดนี้ แซ่บอยู่บ่แม่ข้าวขาหมู
ว่า
โอ้
ผู้ได้กินอาจสิบ่ทั่วถึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าคนหลายพอสมควรเนาะ
มันบอกเป็นแถวเว้ยแม่บอกว่า ก็อยากให้กินแต่มันน่าทั่ว
อ่ะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ ก็รออีกจัก รอบบ่ายๆ พุ้นละพ่อแม่พี่น้อง ก็ทีมงานเฮาก็สิเริ่มแจกขนม แล้วก็เป็นน้ำเป็นในนี่แหละเนาะ โดย ก็มื้อนี้ก็คนหลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าแจกข้าว ข้าวปลาอาหารเนาะ เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะ โดยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสำหรับคืนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี